ครับ อี พี นี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกเหรียญหนึ่งครับหรือว่าอีกองค์หนึ่งครับผม เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระป่านะครับผมเหรียญเก่ามากนะครับ ถือว่าเก่าพอสมควรเหรียญนี้มีอายุ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็คือเหรียญหลวงปู่สาย จันทโชโตนะครับหลวงปู่สายจันทโชโต นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับพี่วินเพื่อนเก่ามากนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเอามาลงให้พี่เพื่อนรับชมกันผมมีเหรียญเดียวนะครับมีเหรียญเดียวก็ มาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกัน เป็นเหรียญหันข้างนะครับถ่ายครึ่งองค์นะครับหันข้าง ด้านหลังก็จะเป็นนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะพี่น้องครับเหรียญรุ่นแรก จะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกแล้วก็มีอักขระยันต์เป็นแถวมาอย่างนี้ อักขระยันต์จะมีสามแถวนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นแรกของท่าน แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ในงานฉลองศาลาการประเรียนสองห้าสองสามนะครับสองห้าสองสามโอ้โห อันนี้ก็เป็นปีสองห้าหกแปด สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าปีนะครับนี่ครับเหรียญนี้น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบห้าปี นะครับสองห้าสองสามอยู่ที่สี่สิบห้าปีนะครับผมโอ้โหอายุ สี่สิบห้าปี นะครับถือว่าเก่านะครับผม ขอบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เหรียญแท้ดูง่ายนะครับพี่วินเพื่อน นี่ครับ หลวงปู่สายจันทโชโตท่านก็เป็นลูกศิษย์นะครับผมสายพระป่า นะครับลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่ใหญ่เราหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เหรียญหันข้างหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่สายจันทโชโตทองแดง นะครับดูคราบไคลสนิมขึ้นปะปลายเต็มดูง่ายนะครับเหรียญในยุคนั้นดูง่ายมากถึงไม่ส่องก็ดูง่ายนะครับ ที่ส่องก็ส่องให้พี่เพื่อนรับชมเนื้อหามวลสารหรือว่าเนื้อ คราบแคลไซต์คราบโลหะนะครับพี่เพื่อนที่เกิดขึ้นตาม รู ตามร่องตามหลืบต่างๆนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าอ้วนนิดหนึ่งนะครับ วัดป่าจันนิมิตรนะครับบ้านตาลเลียน อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับตัวหนังสือก็ อ้วน อวบหน่อยนะครับตัวหนังสือในยุคนั้น โอ้โหเหรียญ สี่สิบกว่าปีนะครับพี่น้องครับ <laughs> ปีสองห้าสองสามเกือบเท่าปีที่ผมเกิดนะครับพี่น้องครับ ผมได้สามสี่ขวบนะครับ ผมได้สามขวบนะครับเหรียญนี้เกิด ผมอายุสามขวบนะครับผม เหรียญนี้เกิดผมอายุสามขวบ นะครับพี่น้องครับ สามขวบจะสี่ขวบนะครับนี่ครับ หลวงปู่สายโหสวยงามนะครับผม สภาพก็ ถือว่าใช้ได้นะครับตรงดั้งหลวงปู่ยังเหลืออยู่นะครับใบหน้าคมชัดยังยังมีความคมอยู่ไม่สึกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ห่วงเขาจะเป็นแบบนี้ยุคก่อนสมัยก่อน พระสี่สิบกว่าปีไม่ต้องพูดถึงเลยเก็บในสภาพนี้ถือว่าดีนะครับผม เก็บได้ในสภาพนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับเห็นไหมครับสี่สิบกว่าปี เห็นไหมนะครับหลวงปู่แหวนสุกินโน รุ่นอะไรล่ะพศยี่สิบ โอ้โหเก่าจน บางองค์นี้ไม่เห็นใบหน้าหลวงปู่ครับเพราะว่าคนในยุคก่อนไม่ค่อยเลี่ยมกรอบกันนะครับผมไม่ค่อยห้อยกรอบ ไม่ค่อยเลี่ยมกรอบห้อยคอ จะห้อยเพียวๆเลยนะครับในยุคก่อนสมัยก่อนห้อยเพียวๆเลย แล้วก็ทำให้พระเสียนะครับผม โลหะเสียนะครับเพราะว่าโดนสัมผัสกับเหงื่อใครเรา เหงื่อคนเราก็จะมี ความเค็มอยู่แล้วนะครับบางคนก็เป็นเหงื่อเค็มบางคนก็เป็นเหงื่อเปรี้ยวนะครับพี่น้อง นะครับก็ทำให้พระสึกไปอันนี้เหรียญนี้ถือว่าใช้ได้ไม่สึกนะครับผม สภาพสภาพถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ยังยังชัดอยู่นะครับฟอนต์ตัวหนังสืออักขระยันต์ยังมีความคมชัดอยู่ นะครับ นะครับที่ในที่ลึกในงานฉลองศาลาการประเรียนสองห้าสองสาม ดูง่ายนะครับคราบตามร่องตามหลืบบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติของ คราบสนิมนะครับผมสนิมขึ้นปะปลายหรือว่าสนิมโลหะ การงอกการ ผุดของสนิมโลหะเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็นพระแท้ดูง่าย ขอบตัดก็จะประมาณนี้ขนาดขอบตัดยังมีสนิมไหมครับเนี่ย เพราะว่าพระเก็บนะครับผมผมได้มาผมก็เก็บ เหรียญนี้ผมได้มาจากญาตินะครับญาติทางโคราช นะครับพี่น้อง นี่ครับเขาให้มานะครับ เขาให้มาแบบไม่ได้บูชานะครับบอกตรงเลยเหรียญนี้ผมไม่ได้บูชาสักบาท นะครับผมก็เลยไม่อยากจะปล่อยนะครับผมผมอยากจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเขาให้มา ญาติให้มา ก็อยากจะเก็บไว้นะครับไม่อยากจะปล่อยให้บูชา มันเป็นมีค่าทางจิตใจนะครับพี่น้องครับยิ่งเป็นสาย หลวงปู่ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นนี้ครับสายพระป่าก็อยากจะเก็บไว้ นะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับดูง่ายไม่ต้องส่องกล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ดูได้ว่าเป็นพระแท้ นะครับยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สี่สิบห้า ปีผ่านมาแล้วนะครับพี่พินเพื่อนเหรียญนี้ ถือว่าเป็นปีลึกมากสวยงามมากสภาพก็ใช้ได้นะครับพี่น้องครับ ไม่ใช้ได้นะครับถือว่าสภาพดีเลยล่ะนะครับพี่พินเพื่อน ที่สำคัญคือเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมถ้าใครมีก็เก็บไว้ดีครับหลวงปู่สาย พระดีไม่ต้อง พระดีท่านจะไม่พูดเยอะนะครับพี่น้องครับ พระดีจะไม่พูดเยอะนะครับพี่บินเพื่อน นะครับบางองค์ก็พูดเยอะก็มีก็แล้วแต่จริตของ ท่านนะครับผมจริตของใครของท่านนะครับพี่น้องครับ นี่ครับหลวงปู่สายจันทะโชโต สายพระป่านะครับผมบ้านตาลเลียน พนานิคมจังหวัดสกลนครปีสองสาม ใครมีก็เก็บไว้นะครับหายาก ผมมีเหรียญเดียวผมก็เก็บไว้นะครับมาเผยแผ่บารมีท่านให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันเอาละครับ อี พี นี้สั้นๆนะครับผม ห้าหกนาทีพอ ขอบารมีนะครับผมก่อนจะลากัน <laughs> ก่อนจะจบคลิปก็ขอบารมีนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง นะครับผมในสากลโลกจงปกปักรักษาพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง อี พี นี้ขอให้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความหวังทุกสิ่งทุกประการขอให้ร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
เอ๋ยได้โปรดเฉลยอย่าเป็นเพียงเงา